สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะเรามาตามกันต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ต้องขอโทษ FC มากๆช่วงนี้สาวดำไม่ค่อยได้ให้ลงทุกวันนะคะ มีอาการเมื่อยๆเหนื่อยล้า <laughs> นะคะ หวังว่า FC คงเข้าใจและให้อภัยสำหรับสาวดำเนาะ นี่แนวทางตัวเลขของปู่ในป่าช้า เข้ามาแล้ว5งวดติดงวดที่6ที่ผ่านมาหลุดนะคะ ปู่ในป่าช้าหลุดนะคะท่านเข้ามา5งวด นะคะ งวดที่6หลุดงวดนี้เป็นงวดที่7ที่สาวดำเขียนไว้นี่นะคะงวดที่7ท่านให้มานะคะท่านให้มาในงวดนี้มี705และ84 705 84นะคะ2ตัวบนล่างก็มี70 75 05 84 47 58นะคะ0 7 0 7 5 0 5 7 8 7 4 7และ58นะคะ พิจารณาดูเอาเองนะคะว่าชื่นชอบหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นเลขของปู่ในป่าช้าทีนี้เราก็มาตามเลข เซียนจ่อยนะคะงวดที่ผ่านมาเซียนจ่อย ให้มาหางเดียวเข้าตรงๆนะคะสำหรับ42งวดที่ผ่านก่อนนั้นนะคะแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยหลุดนะคะ งวดเมื่อกี้นี่หลุดงวดแรกให้มาเข้าตรงๆนะคะ42เนาะ งวดนี้เซียนจ่อยฟันธงมาเลยนะคะ พิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูค่ะตัวเลขมีเข้าไม่หลุด ไม่รู้ว่าแต่ละทิศแต่ละทางจะให้ตัวไหนกันเนาะ วันนี้เซียนจ่อยให้มาแบบนี้นะคะ ให้มาแค่แบบนี้ค่ะ ถ้าจะจับเป็นเลข2ตัวมันจะเป็น มาตัดกระเทียมไหม <laughs> 06 65 59 พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่าน นะคะ ปู่ในป่าช้าให้มาตามนี้นะคะ แล้วก็มาเซียนจ่อยในงวดนี้นะคะเป็นงวดที่3งวดแรกเข้านะคะ งวดที่2หลุดงวดนี้เป็นงวดที่3ดูว่าจะเดินต่อไหมหรือจะหยุดอยู่เท่านี้ <laughs> นะคะเซียนจ่อยให้มาที่065และ095นะคะ065 095เลขล่างให้ฟันธงให้ที่53นะคะ ฟันธงให้ที่53ค่ะ สองตัวบนล่างจะมี06 65 05 59 53และ93นะคะ FC ชอบไหมคะชอบก็จัดเลยนะคะ พอดีงวด ปู่ถมดินนะคะ ปู่ถมดินท่านส่งมาให้สาวดำนะคะ ให้แนวทางมาเอาลงช่องนะคะ พิจารณาดูก่อนนะคะว่าโอเคหรือเปล่านะคะ ว่าชอบไหมนะคะ แนวทางนะคะ ปู่ถมดินท่านให้มานะคะ เดี๋ยวนะคะ เจอแล้วนะคะ ปู่ถมดินค่ะ ปู่บอกว่าเอาลงช่องไปเลยเพิ่นว่า ให้สาวดำเอาลงช่องเลย บอก FC ให้เพิ่นได้ถืกสิได้ซอยเพิ่นอันนี้เฮ็ดศาลาเพิ่นว่าสิเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ปู่ถมดินเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนั่งเบิ่งเพิ่นส่งมาเลข อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ถมดินค่ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่นได้เมตตาสงสารเนาะ กราบ นมัสการเด้อปู่ถมดินเพิ่นอุตส่าห์เมตตาเพิ่นส่งแนวทางมาให้ สาวดำลงช่อง เลขเขาเด้อ ถ้าผู้มีปัจจัย ส่งไปซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ด ไอ้ ศาลาจ้ะ ปู่ถมดินพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้นาง ส่งให้สาวดำ ให้กับ FC พี่น้อง ปู่ถมดินพี่น้อง คันผู้ใดอัน ถ้าใครซื้อ ถูกแล้วก็ ซอยเพิ่น หามีปัจจัยจะได้ส่งช่วยปู่ถมดินนะคะท่านให้มาตามนี้นะคะ ท่านให้มาตามนี้พี่น้อง ฟันธงหางเดียวเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่น เขียนตามที่เพิ่นเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ ล่างหางเดียว ปู่ ถมดินพี่น้องปู่ถมดินนะคะท่านในเมตตานะคะ เพิ่นมีความเมตตาสาวดำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาว่าให้ ลง ให้ FC อันนี้เพิ่นให้มาสิเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ถมดินเพิ่นให้มานี่อะไร อันนี้เป็นจังไดเนาะนี่ โอ้เพิ่น ให้จังได๋มาหลายตัวจังได๋ ฮะ60 50มันเขียนสิเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มันคือหลายโตแต่บัดนี้ตัวใดเนาะนี่เอา61 51จังสี่พี่น้อง เพิ่นส่งมาให้สาวดำแบบนี้เนาะ อยากได้เขียนให้พี่น้องเพิ่นส่งมาให้ ได้นั่งเขียนเราได้นี่650เนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็เลือกผ่านนะคะ สาวเราก็ต้องขอ กราบ ขอบพระคุณปู่เนาะค่ะเนาะปู่ถมดินเพิ่นเมตตาส่งให้มาในไลน์ ให้สาวดำเอาลงช่องนะคะเพื่อที่จะได้ FC ถูก นะคะเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ FC ท่านไหนที่ได้ดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ มาซื้อเขาตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกถูกเด้อถูกก็สิร่วมทำบุญนำเพิ่นเขาก็ บอกเพิ่นพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ ในคลิปนี้นะคะนี่ค่ะ ปู่ถมดินค่ะ ให้มาแล้วนะคะ FC ทุกท่าน อ้าว ชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะขอให้ท่านโชคดีค่ะในงวดนี้นะคะ